วันนี้กำลังเตรียมงานบวชครับ งานบวชหลานชาย บ้านที่จัดงานบวชก็คือบ้านน้องสาวที่อยู่ติดกันนี่แหละ เดี๋ยวไปดูข้างใน งานบวชสิบเอกจิรพันธ์ มิ่งบุญ ซึ่งเป็นหลานชายของลุงพี ลูกน้องสาว ลูกของน้องสาวลุงพีนี่แหละ บ้านอยู่ติดกันนี่ เดี๋ยวไปดู วันนี้เป็นวันเตรียมบวช ภาษาอีสานเรียกวันโฮม โฮมบุญ วันโฮมบุญ เนี่ย คนเนี้ยจะบวช สิบเอกจิรพันธ์ มิ่งบุญ หลานลุงนี่แหละ ครับ ครับ นี่แม่ของพ่อนาค นี่ยายของพ่อนาค ยายบุญมี
ได้อยู่บ่ละเงินจ้า ตาบาดีคือว่า
กำลังเตรียมงานบุญครับ ทางด้านโน้น เฮ็ดหยังกันน้อ ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม ครับ ห่อข้าวต้ม นี่แหละครับ
ไปกินเที่ยง